เหลือเวลาอีก 5 นาทีเท่านั้นต้องแต่งจานให้สวยงามแล้ว
ได้ยินไหมเชฟ
จะปาดซอสตรงไหนจะวางอะไรตรงไหน เล็งแล้วเล็งอีกครับ
เรื่องการจัดจานวางแผนไว้แล้วก็คือใช้การเทคนิคการจัดจานของพี่พลอยหมดเลย
อุ้ย สวยว่ะพอหันไปดูของเพื่อน
หมอทำอะไรเนี่ย
กำลังแต่งจานค่ะ
สวยไหมหมอ
เพียวเลฉันผิดเหรอ สีฉันไม่สวยเหรอ
หมอนี่อะไร
โลโก้
โลโก้ควรจะอยู่ที่ไหน มันควรจะอยู่ก้นจานแบบนี้หมอ
โอ้โหพี่หมอ
มั่นใจด้วยนะ
จานที่ไหนเขาจะโลโก้ไว้ด้านบนคะ
เดี๋ยวหนูขอไปเอาจานใหม่ก่อนนะคะเชฟ งงไปหมดแล้ว ไม่รู้ซื่อหรือโง่เอามาเฉยเลย
เหลือเวลาเพียง 3 นาที อาหารที่เราต้องการคืออาหารไทยร่วมสมัยใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเยอะๆนะครับ
ก็เริ่มลงจานแล้วทุกอย่างก็ทุลักทุเลนิดนึง
เดี๋ยวปาดเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเทกลับอะไรอยู่งั้นแหละครับรู้สึกเฮ้ยต้องเอาใหม่
น้ำหมูเสร็จยัง
โอ้ยไม่ทันเด้อ
แค่หมูครับกำลังจะเคาน์ดาวน์1 นาทีแล้วคุณยังไม่จัดจานเลย คุณต้องจัดจานแล้วนะครับ
ค่ะจัดอยู่ค่ะเชฟ
เร่งเลยครับ
ค่ะเร่งแล้วค่ะ ปาดซอสค่ะตอนแรกอยากหยดมาใช้ด้วยถ้าพี่ไม่แบ่งเวลาจัดจานให้มันเยอะกว่านี้
1 นาทีสุดท้ายพวกคุณต้องจัดจานใกล้เสร็จแล้วค่ะ
กิ๊กก็มั่นใจแค่เรื่องรสมือก่อนเลยอาจจะสวยไม่มากอะแต่ก็อร่อยมากนะ
มั่นใจประมาณ 80% แล้วก็จะบอกว่าจัดจานเนี่ยเฉียบมาก ทุกคนตายหมด
30 วินาทีต้องพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ค่ะเชฟ
ก็พยายามจัดให้มันปราณีตที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ใน30 วิ
ทุกอย่างเริ่มครบแล้วผมรู้สึกว่ามัน perfect มากๆรอบเนี้ย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายกมือขึ้นค่ะ
จัดจานเกือบไม่ทัน
Haley Konya, H group.